ກີ້ມານີ້ ສະບາຍດີເດີ ກີ້ ມາ ຂຶ້ນມານີ້ກ່ອນ. <laughs> ໄປ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ. ນີ້ຊິໄປຢາມມອງພີ່ນ້ອງ ຢາມມອງເບິ່ງຊິໄດ້ຈັກໂຕ. ໂອ້ ບອບบี้ມາຍາມຂວາບໍ່?
ໂອ້ຍ
ໄປຢາມມອງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມແຮງຕອນເຊົ້າ. ໂອ້ ຊິຖືກຢູ່ບໍ່ລົມຈັ່ງຊີ້ນີ້. ເຮົາໃສ່ແຕ່ໄວ້ແຕ່ມື້ວານນີ້ຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມອງທີ່ເຮົາໃສ່ມື້ວານນີ້ ລືມເອົາມາ. ເອົາແນ່ ພວກພີ່ນ້ອງ ເດັກນ້ອຍສອງໂຕມື້ວານນີ້ ເຮົາໄປຖ່າຍໃຫ້ຈັບໄດ້ບໍ່ປໍ? ໄດ້ຫຼາຍບໍ່? ໝານບໍ່? ມາແບ່ງໃຫ້ອີກເດີມື້ນີ້ເດີ. <laughs> ຢາມເຮົາກັນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຢູ່ພຸ້ນ ເຮົາຢູ່ທ່າຕົວນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັກກີ້ມານຳ ກີ້ ກີ້ ເນີ້ຍ ມັນຂ້າມຂົວຕົວນັ້ນ ມາພີ້ ຝາກທາງເບິດ ຮອດມອງພີ່ນ້ອງ.
ດຽວກີ້ ນັ່ງເສີຍອີກ.
ໃຫ້ຢູ່ ມາ ມອງຕື້ນໆ ມອງສັ້ນໆ. ເອົາອີກຈູຟ້າ.
ໂອ້ ລົມແຮງ ໜາວ. ອ້າຍ
ບໍ່ເຫັນວ່າໜາວ. ໂອ້ ສອງໂຕເວີຍ ສອງໂຕຢູ່ນັ້ນ ສອງໂຕ ສອງໂຕ ມັນມາ ມາຊັ້ນ. ເອົາໂປະມາໜ່ອຍ.
ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແລ້ວ.
ນີ້ໆ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ເປັນປາໂຕບໍ່ຄ່ອຍໃຫຍ່ດອກພີ່ນ້ອງ.
ຫັ້ນອີກ ສຸກຢູ່ລຸ່ມ.
ອັນນີ້ປາ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາວຽນໄຟ ນີ້ນະ ປາວຽນໄຟ. ໄປໄກ.
อู้ปลาแตบใหญ่
อู้
<laughs> ฮะโอ้ยน่าจะพอได้ปิ้งอยู่มื้อนี้มื้อนั้นมองหัวเดียวได้ปลา3ตัว
เกือบหลุด
ใส่หม้องนี้หม้องเก่าที่เคยใส่มันถืกอยู่หม้องนี้ฮะ
อืม
ที่มานัดมาพบ
เมื่อกี้สมนอนเซยอยู่อะไรนี่
กัน ก่อนที่อ้ายลืมเจ้าได้เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจมองหายาวๆมองสีเฮาใส่อยู่พุ่นพี่น้องเห็นบ่แคมฝั่งใส่เลียบแคมฝั่งอ้อยเราขี่ผ่านฟ้าไม่แถวกลางคือบ่มีล่ะหึก็น่าพยายามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะปลามีแต่ปลาแบบปลาลังน้ำปลาเวียนไฟแล้วก็ปลาแตะนะพี่น้องถือมองก่อนนี่บ่มีปลาใหญ่ปลาน้อยมองปลาน้อยนี่มาแถวเบื้องใส่ป้อมหลายนี่มันสิถือพี่น้องข้อยใส่ป้อมน้อยโพดโอ้ฝั่งนี้พวกนี้เห็นบ่เห็นขาวๆอยู่หั่นเห็นบ่สุขสันต์
อืม เห็น
กล้องมันเห็นอยู่บ่
กล่องบ่เห็นดอก
นี่พี่น้องเบื้อง
สองสามตัว
มื้อหน้าข้อยสิใส่ไปจั่งซี้พี่น้องใส่เลียบฝั่งหม้องนี้ไปลองเบิ่งมื้อแลงมาใส่ใส่ซุมื้อพอได้กินซุมื้อนี่ใช่ล่ะนี่เห็นแต่ว่าสีขาวๆมันหมาน
สีขาวๆอยู่ในน้ำพี่น้องอ่า
คนมัน มันเฮ้ยปลาแตบตัวนี้ปลาแตบปลาแตบ
กูดอยู่หันอีก
ว้าวว้าวอู้ได้หม้องนี้ถือขนาดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้มองตัวนี้มันอันนี้พี่น้องมองตัวนี้เป็นมองสั้น โอ้มาหม่องนี้เด้อมาเบิ่งเด้อ เด้อ ขาว ขาวเต็มน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
กล้องบ่อยากเห็นปานใด
เป็นหยัง
อืม
เห็นจะอยู่บ่
เออแจ้งอยู่แต่ว่าถ้าแนมบ่เห็นปลาเฮ็ดอะ
เห็นอยู่ว่าปลาจะ
เออเห็นน่ะเห็นน่ะ
<laughs>
<laughs>
ปลาแสบ ปลาแสบ ตอกโป่งน่ะได้ยินอยู่บ่
อืมได้ยินอยู่
เสียงตอกโป่ง
เมื่อกี้นี่
พอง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 
อืม
บ่ถือเลย
<coughs> โอ้บักนาวแตกเด้อบัด
ตื่นได้แม่ตอกโป่งแล้ว ตื่นตามตอกโป่งนะพี่น้องโอ้ว้าวว้าวว้าวฟ้าขาว
ปลาโถ่เป็นลามอยู่
ว้าว กดวนไปพี่น้อง พี่น้องเอ้ยกดวนไป ฟังนี่คือขนาด เด้อนี่ กล้องเสียดายมันเป็นมุมไกลเนาะพี่น้องเอ้ยแนมบ่เห็น ขาวเป็นน้ำๆอยู่ มานะพี่น้องบ่คือเด้อ ประมาณมองหัวสุดท้ายนะพี่น้อง มองหม่องมองที่สุด เป็นน้ำหลามอยู่ว้าวว้าวว้าว ถือขนาด ถือขนาดเด้อพี่น้อง พอได้ปลดอยู่เด้อ เห็นว่าจั่งซี้ก็พอได้ปลดอยู่เด้อ เพิ่น
อู้อยู่พุ่นแฮ่งตัวใหญ่
มันสิตัวใหญ่ส่ำใดมองน้อยๆ สูงสุดก็ตัวส่ำมองสี่หั้นแหละ เป็นน้ำหลามอยู่พี่น้อง ทั้งมือมันถือขันจนปลดบ่ทนพู้นแหล้ว ว้าว
ซะมาเข้าฟังแล้วบัดนี้
เดี๋ยว ก็เกลือออกก่อน อึ๊บ เบื้องนี้ถือเด้อ โอ้ตัวใหญ่ขนาด ลมมันฟัดเหือไหม พี่น้องเอ้ยลมฟัดเหือข่อย อึ๊บ สิเอาขอน้ำนี่ ปลาแตบปลาแตบ ปลาแตบ
<laughs> สองตัวนำกันอีก
สองผัวเมียมัน มันรอดมา เอาค่อยเข้าน้ำกันเนาะ ก็แตกพี่น้องเอ้ย เห็นได้บ่
จักโตนะ โอ้ พอได้ปีกอยู่พี่น้องเอ้ยซ้ำนี้
มาไหน
ถึกน้ำแล้วสุก ถึกน้ำเดี๋ยวถึกน้ำเดี๋ยว
น้ำปักไปเลยพี่น้องเอ้ยปลาหลายหลาย น้ำฟองแห้งแห้ง อึ๊บ ห้องข่อยสิขาด อึ๊บห้องข่อยสิขาดป้า สุขสันต์สุขสันต์มาเบิ่งหม้องนี้
อู้
เห็นลามอยู่เห็นบ่
<laughs> สามตัว
บ่ได้ตามเลย
สี่ตัว
บ่ได้ซีได้
เอา
จะปักคอย
เอาเนี่ยไอ้ไผ่นี่อยู่ออก
เสียงมัน นี่มาถ่ายทำผู้ส้มตรงนี้หมองนี่ เห็นบ่
อู้หาโตเดี๋ยวก่อน
เห็นบ่
ปิดดีๆ โอ้
เดี๋ยวค่อยปลดกันพี่น้องเลย
หาหกตัว
แคปตัวนี้ได้เป็นหน้าปกเลย
อ้อย
โอ้สุกมันออกผู้ค่ะสุกสัน โอ้ โอ้ ถึกหลายขนาดเด้อ
มือนะใส่เดียบนี่ไป
สิใส่เหลี่ยมเอา
เลื่อนเป็นน้ำมันอยู่ไก่พุ่มมันนี่วะมันจึงถือ
บ่มัน บางมื้อปลามันก็ออกว่างบางมื้อมันก็อยู่ฝั่งนะพี่น้องถ้าเดาบ่ถูก เราต้อง ซุ่มเอาว่ามันสิถือหรือบ่ มันบ่คือกันเนาะ
ตั้งเถื่อว่าเอาใส่อยู่สีเดียวมันก็ลอยมาติดหมอง
เอ้า งัดจนตัวเอง งัดเพื่อจนตัวเองเขาโอ้ ก็แม่นว่าเด้อนางขอแต่แนม เห็นเจ้า ถึงไม่หล่อแต่หากินหมานเนาะพี่น้องเนาะเขาว่า โอ้ เป็นลำๆอยู่ เป็นลำๆนี่ถือว่ามันถือแบบเลี่ยนสะบดสะบดสลายกันเนาะ นี่ พอได้เจ้าเป็นแฟน
บานนี้สี่โต
เป็นแฟนเด้อได้แม่น แต่น้ำแก้วสำเร็จนี่พี่น้อง ชื่อไว้นี่มองหัวนี่สิใส่ ให้มันอยู่ติดฝั่งเพราะว่ามองหัวนี่มันขึ้นสูงกว่าหมู่
อย่ากวักที่สุก
บ่ได้กว่า ถ้ามันฝัดแห้งๆ โอ้ปลาแตบตัวนี้ตัวใหญ่ขนาด เป็นเดียวๆโอ้ เพื่อสิดมยอด
มันหนักปลา
มันหนักป่าเดี๋ยว เราต้องเปลี่ยนขาแนวนี้
น้ำตำ
เดี๋ยว เราต้องเปลี่ยนเบื้องขาพี่น้องมันจังเสียน จังสิแม่น
เออ
ได้อยู่ได้อยู่ เปลี่ยนเบื้องยามโอเค เอ้ พี่น้องเอ้ย มันต้องเปลี่ยนเบื้องยามตัว นี่ ปลาตัวนี้ซ้ำสิโพดบัดนี้ตอนสุดๆพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
ตอนสุดๆปลา จัดมา3ตัวเบิ่งนี่เบิ่งนี่แถบมอกนี่ ปลาซิวอาเอา เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่ง
เออน้ำตำ
นี่ เบิ่งไหมพี่น้อง ยามก็ได้จังมันสิ้
อู มองสามหัว
บ่เอิ้นว่าหัวดอกตัวนี้รวมเป็นหัวเดียวซะ <laughs> มันสั่นๆในหัวหนึ่ง
เออ เด่นตีน
ไปห้าสิไปมองสี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่
โอ้มองสี่เขาอยู่เนาะ เดี๋ยวมอง นี่
อืม
พอ พี่น้อง โอ้ดีแท้ ปลาเวียนไฟ
อืม
ปลาหางแดงๆจังซี่ ว้าว <laughs> ปลาใหญ่มาถือกม่วงหน่อยพี่น้อง ผูกฝากได้นี่ ตรงเนี้ย มันมาก่อหม่องนี้มัน เดี๋ยว นี่โอ้ ปลานี่คือว่าปลา ปากเนาะพี่น้อง หรือว่าปลาตะไสปลาตะไสใหญ่ โอ้ เอา มอง มันไปก่อนมองเลยเพื่อนี่
ลมพัด
มันสิคลองแล้วไปใส่แล้ว โสมันเสียนี่ พี่น้อง สุดแล้วมองฮะ
เพียกเอียงมานี่
เบิดแล้ว เสียกมองไปใส่มองใหญ่
อ๋อ
เดินมองใหญ่นี่ อ่ะ จับมา
อืม
เริ่มเบิด
โอ้หนัก อืม ได้ร้ายเติบ โอ้ตัวใหญ่มัน ใหญ่สุดแต่ในหมู่
ติดมองไว้อัน จะใส่นี่ครับ
โอเค
เดี๋ยว
อึบอ่ะ
หนักหนักว่ะเว้ย ถือร้ายหลาย
รถบ่ไหวบ่
คุณบ่ไหว
อีให้ในเด้อตัวนี้สิปี
บ่
มอนี่
บ่ให้ดอก
นี่ก็ตัวขาว
เอาว่าเปลี่ยนได้ไหม
เด้อพี่น้องทางเฮาก็แล้วเด้อยังหับยอดบริจาคอยู่เด้อยอดสมทบทุนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากสมทบทุนสมทบมาได้เด้อเพราะว่าเดี๋ยวว่าทุนพอข้อยสิแจ้งอีกทีเนาะว่าสิปิดรับทางใหม่ทางใหม่กำลังขุดห้องน้ำพี่น้องรถเขามันหลุดได้อยู่เปิดห้องแล้วก็ใส่ท่อ
เฮ้ยมันไงพวกเขาเฮ็ดมันไงเขาทำเฮ็ดจะพาเฮ็ด
คุณทำอะไร
สบายดีพี่น้องคนห้องอยู่นี่
คุณจะแมบบวกเหรอ
อะไรนะ
คุณจะแมบบวกเหรอ
ใช่ฉันก็จะเอาเธอไปแมบน้ำ
แมบเลยผู้เดียว
สบายดี
น้อยๆขุดห้อง
สบายดีพี่น้องขุดห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
ท่อ
ห้องระบายน้ำบ่ขุดบ่ได้น้ำมันก็หง
ขุดดึกๆถึงก็เดินขึ้นอีแม่ดังเสร็จด้วยอยู่ดอกนี่ฮ่าฮ่าปิ้งกินเนาะพี่น้อง
อืม
ก็ได้อยู่ปิ้งเอียง
อันนี้มือถูกห้องเฮาไว้บ่ใส่ผู้บ่หรือใส่
สิ้นหมู ใส่ผู้ถือแต่หัวเดียวหามองก่อยถือหัวเบื้องนะ
กันแต่
ซื้อมา ให้น้องขอตัวลาจากแล้วเด้อไปหาอาบน้ำเตรียมสิเข้าไปเวียกแล้วเจอกันมื้อหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆที่ช่วยสมทบทุนมาสร้างทางเด้อแต่ว่าบ่ทันพอพี่น้องผู้ใดอยากอันนี้ก็แชตมาทาง Facebook เด้อพี่น้องเด้อฮอดครบเดี๋ยวเราสิปิดครับขอบคุณหลายๆเด้อบ๊ายบาย